เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับก็ในเกมนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นตัวของ Ryoma นะครับก็ เกมนี้หยิบ Ryoma นะครับหลังจากที่ Ryoma เนี่ยเหมือนจะโดน nerf ไปนะครับในเรื่องของ passive นะ ก็เหมือนจะช้าลงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะ ยังเล่นได้หรือเปล่านะ คือจากที่ดูๆเนี่ยมันก็ ไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้นนะครับก็ยังเล่นได้นะ ผมว่าน่าจะเก่งเลยแหละ เกมนี้เราก็ชนกับทางด้านกาลี jungle นะครับฝั่งตรงข้ามนะ ค่อนข้างที่จะ แปลกใหม่นะไม่รู้ว่า เขาจะเป็นสาย content หรือเปล่านะครับ ดูทรงแล้ว ไม่น่าจะเลือกผิดนะครับเพราะว่าเขา กดเลือกก่อนนะ จากที่ดูหน้า draft นะครับอันนี้ก็ เล่นปกตินะครับผมก็จะไม่ประมาทแล้วกัน น่าจะเป็นกาลีเม็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนะครับ Ryoma ก็เป็นตัวที่แบบต้นเกมเนี่ยคือ damage ที่จะ แรงอยู่แล้วนะเป็นตัวที่ damage แรงในช่วงต้นเกมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวล4เนี่ยก็ ถ้าพร้อมเนี่ยก็คือหาบวกได้เลยนะ โอเคตอนนี้เราเวล4แล้วนะครับ แต่ว่าข้างล่างเหมือนจะมีการนัวกันนะ ยังเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดักตรงนี้ดูนะ อุ้ยแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่กลับเลยนะครับ อย่างนี้เล่นได้เนี่ยปึ๊บ เรียบร้อยครับได้มา1ตัว อย่างนี้สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรา กาลีตรงกลางนะ ขอแทงหน่อย ไม่ถึงนะ ไม่เป็นไรครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวตรงนี้เรา ยังเล่นไม่ได้นะผมกะว่าจะ เดี๋ยวเราตอดก่อนนะฮึบเจ็บนะ เอาดิ โอ้โห เฟอร์บอล โคตรโหดนะแพทนี้นะครับช่วงนี้เรียกได้ว่าแบบระบาดมากนะครับสำหรับ เขาเรียกว่าตัวอะไรเฟอร์บอลกับตัวอีชานะครับ ค่อนข้างที่จะแรงนะผมเจอแทบจะทุกตานะครับ ถ้าเกมไหนไม่แบนเนี่ยก็ อีชาน่าจะมาหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mage หรือว่า offlane นะครับโลมมิ่งก็ยังเจอนะโลมมิ่ง ยังไม่เจอแค่เป็น lane carry นะครับ ตรงนี้เราโฟกัสมังกรก่อนนะครับ โอเคครับ ข้างบนไม่น่าไฟนะ เดี๋ยวตรงนี้เรา แวะมาตอด โอเค กาลีเหมือนจะ ยังไม่เอา buff ฟ้านะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราฟาร์มไปก่อนนะ ฟาร์มหาตังค์ไปก่อนนะครับ รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ย เราจะ เจอตัวบางค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเล่นแบบ สาย damage ไปเลยนะ เน้น combo ชุดเดียวหายนะครับ ก็ หลายคนก็จะเล่นนะ สายนี้ที่แบบแทงชุดเดียวหายนะครับ ฮึบ เรียบร้อยอย่างนี้ไง ก็มาดิครับ โอ้โห โคตรแรงทุกคน จะตายปะเนี่ย ต้องออกมาก่อนนะครับ คือ โดนอารัมจับไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าโดนอีชาดิ ฮึบ เรียบร้อยครับ กาลี jungle เมื่อกี้คือแบบโดน damage จากเฟอร์บอลนะครับ โคตรแรงนะ มาแล้วตอนนี้เราได้เป็น รองเท้าลด cooldown นะครับ ก็จะ ทำให้เราเนี่ยแทงเบิ้ลได้นะ ในจังหวะที่ combo นะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค ข้างบนมีการ fight หรือเปล่า อุ้ยแล้ว ไม่ตายเหรอ ฮึบ ไม่ถึงนะครับ กาลีน่าโดนนะทุกคน มาดิ ขอแทงหน่อย เจ็บนะครับ เอาไปหนึ่ง combo นะ โคตรเจ็บนะครับ ตรงนี้ต้องออกก่อนนะ ความพิ้วมันต่างกันนะครับ คือตัวเราเนี่ยแบบ ค่อนข้างที่จะพิ้วนะ ยิ่งถ้าแบบ อยู่ใกล้ขื่อเนี่ย คือกิ้งหน้ากิ้งหลังได้นะครับ ตอนนี้คือแบบ damage เราเริ่มที่จะมานะครับ อยู่ที่จังหวะนะครับ ว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่านะ จ้าเอ๋เรียบร้อยครับ มาจ้าเอ๋พอดีนะ กาลีแบบเลือดน่ากินมากนะครับเมื่อกี้ น่าจะฟาร์มยากอยู่นะ กาลี ต้องรอ late จริงๆอะถ้าเล่นกาลีนะครับ แต่ว่า ผมไม่เคยเห็นนะ เฮ้ย กาลี jungle เนี่ย มันหยามกันเกินไปหรือเปล่า เขาไปดูสตรีมเมอร์มาหรือเปล่าเนี่ย กาลี jungle เนี่ย ตีกลางหน่อยเพื่อน
ของเราถูกโจมตี
ขังไปแล้วนะครับ อีชายังไง ขอแทงหน่อย เอาไปหนึ่งเจ็บนะครับ เพื่อนตีของ Ryoma เนี่ยสามารถที่จะเด้งเลือดได้นะครับ ดูดิ แทง3นะครับ แทงพร้อมกับเฟอร์บอลนะ ถ้าเล่นกับขือเล็กๆเนี่ยตัว Ryoma ค่อนข้างจะผิวนะครับ เรียกได้ว่าเป็น ซามูไรหนึ่งคนนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรทำก็เก็บ object นะครับ รูปเกมถือว่าได้เปรียบแบบแทบจะ 100% นะตอนนี้ กดดันเรื่อยๆครับ วิมีเถียงว่ะทุกคน แล้วฟิกไถช็อตนี้ เรียบร้อยครับ เอาหรือเปล่า ฮึบ โอ้โห โอเค ทุกคนดูดิ โคตรแรง โอ้โห เรียบร้อยเลยเมื่อกี้คือโดนเฟอร์บอลนะเมื่อกี้ damage โคตรแรงอะ่ะ ตรงนี้ยังหาจังหวะเล่นอยู่นะครับ ยังไม่มีจังหวะเล่นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ ก็ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะขึ้นเป็นทางด้านโอมิอาร์มนะครับ ก็จะเอาในเรื่องของ damage จากโอมิอาร์มนะ เอาแบบชุดเดียวร่วงไปเลยนะครับ โอ้โห ไม่ได้ด้วย ฟาร์มไปก่อนนะครับ ตอนนี้ อยากจะแทงสักคนนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเหยื่อให้เรามาแทงนะครับ ตรงกลางมีไฮยาเตะนะ ฮึบ ฮึบ เอาไปหนึ่ง combo โอ้โห โคตรแรงทุกคน เอาดิ มาหรือเปล่า โอ้โห ไม่ตายด้วย ตายเองวะเนี่ย อันนี้ต้องออกก่อนนะครับ ไม่ไหวจริงนะ คือถ้าเป็นอีชาเนี่ยแบบต้องยอมจริงๆนะครับ เมื่อกี้คือแบบคิดว่าตายไปแล้วนะ ทางด้านฮายาเตะนะครับ เลือดเหลือนิดเดียวนะ ข้างล่างเหมือนจะมีการไฟนะครับ ตรงนี้แล้วเทนเราตุยไปแล้วนะครับ แต่ข้างบนมีทางด้านฮายาเตะนะ แล้วเลือดแค่นี้ด้วยนะครับฮึบ โอ้โห ไม่โดน
ป้อมเลนมังกร
ไปไหน
ถูกโจมตี
เฮ้ย โอ้โห ไม่ตายหรอ ถามจริง damage ไม่พอเฉยนะทุกคน ประมาทจัดนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ฮายาเตะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราได้เป็นโอมิอาร์มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ย เราขึ้นเป็นดาบแดงไปเลยนะครับ เอาแบบแรงขั้นสุดนะ อารามเลือดแค่นี้แล้ว flicker ไปแล้วด้วยนะครับจะเอดีอย่างนี้ มาอีกคน หุ้ย flicker เหรอ ฮึบ โอ้โห แทงว่าวนะครับเมื่อกี้
ศัตรูเรียก
ไม่ได้ด้วยนะ
ออกมาแล้ว
เสียดายจัด เอาหรือเปล่าชาลอต เลือดไม่ค่อยจะพร้อมนะครับ ยังไง ไม่ต้องขยับครับชาลอต โดน combo โดน combo วิล่านะครับ จับตายนะเมื่อกี้ ตรงกลางฝั่งตรงข้ามแบบเยอะจัดนะครับ ใจเย็นนะเพื่อน เอามังกรก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราดูเพื่อนก่อนนะครับ โอเค พร้อมบวกครับตอนนี้ มาเลย ได้หมดครับ เอากาลีก่อนได้ไหมฮึบ นิดเดียว damage ขาดได้ไงเนี่ย อย่างนี้ต้องรีบหาดาบแดงแล้วครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามตาย2ตัวนะ ก็เดี๋ยว อุ้ยแล้วตรงกลางสวยจัดนะครับ โดนวิล่าเข้าไปนะ คือวิล่าในช่วง ถ้าแบบได้จับตายใครสักคนเนี่ยแบบ มีโอกาสรอดยากนะครับ ถ้าเป็นวิล่านะ รอดักแทงนะครับฮึบ โอ้โห สวยแล้วไง ไม่ มาแล้วครับเพื่อน กระดึบมาแล้ว ยังไง อุ้ย ยังไม่ตายเหรอ โอเค กว่าจะตายได้นะเนี่ย โคตรถึกนะครับเมื่อกี้ มาแล้วตอนนี้เราได้เป็นทางด้านดาบแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเก็บ Dark Slayer ก่อนนะ เพื่อที่จะมีโอกาสขึ้นบ้านนะ อย่าโดนนะเอลสูถอยมาได้ไหม ถอยมาก่อนเพื่อน ขอ Dark ก่อน เรียบร้อยครับ บอกไม่ฟังนะตัวนี้ ไม่น่าเลย จริงๆควรจะถอยมา รีบตี Dark Slayer นะเมื่อกี้ แต่เขายังแบบไปนั่งซูมต่อหน้านะ โดนซะ อยากจะแทงให้มากนะครับ แต่ว่า กลัวโดนจับอะดิ ฮึบ อุ้ย เรียบร้อยเลย โคตรแรงทุกคนเมื่อกี้ พอเราได้ดาบแดงเนี่ย โอ้โห ชุดเดียวหายไปเลยนะ แรงจัด ฝั่งตรงข้ามตาย2ตัวนะครับ ตรงนี้มีโอกาสจบหรือเปล่า ตรงนี้ Dark ก็จะเกิดนะครับ น่าต้องถอยมาเอา Dark Slayer นะ เอา Dark ดีกว่าเพื่อน ต้องรีบเปิดเลยช็อตนี้ เอลซูอีกแล้วเพื่อน เอลซู โอ้โห มาตี Dark เถอะ ขอร้องละ มุมเดิมอีกแล้ว เดี๋ยวก็โดนเขาลากเข้าไปกินอีก มาแล้ว ต้องรีบ burst นะครับ โอเค ตี3คนก็ได้นะครับ เอลสูคนดีคนเดิมปะเนี่ย ฮึบ โหไม่ถึงวะ สวยแล้วไง สวนได้เนี่ย ฮึบ เรียบร้อยครับ โคตรแรงนะ แต่ว่าเพื่อนเราตุยไปแล้ว2คนนะดิ เอลสูอีกแล้วเหรอ ตัวนี้เดี๋ยวเรา ดันสวนเลยครับ มีใคร โอ้โห อารามมาดิ ชาลอตจะตุยนะครับ ตรงนี้เราปิดได้นะ สวยครับ มาแล้วเพื่อน เรียบร้อย มาดิ คุยจะตายนะครับ อย่างนี้เล่นได้นะเนี่ย เอาแล้วขังไปแล้วนะครับ ช็อตนี้ อย่างนี้รอดยากครับ ปึ๊บ เรียบร้อยเลย อย่าบอกนะว่า โอเค ฝั่งตรงข้ามตาย4ตัวอย่างนี้คือมีโอกาสที่จะจบบ้านสูงนะ ขอเลือดแป๊บหนึ่ง คือช็อตเมื่อกี้แบบสวนทางด้านกาลีโคตรสวยนะครับ โอ้โห แล้วเขาเลือกที่จะไม่ยิง creep นะครับ เลือกที่จะยิงเรานะ อย่างนี้ก็ บ้านฟรีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราไปรีก่อนนะ คือตอนนี้เนี่ย บ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยแตก3ทางนะครับ ก็ น่าจะจบได้นะ หรือเปล่า ต้องการ buff ฟ้าก่อนครับ มา ตอนนี้พร้อมจบแล้ว มีทั้งแวนการ์ดแล้วก็ creep ตัวใหญ่นะครับ จบเลยได้ไหมเพื่อน เดี๋ยวทำ wave ก่อนนะครับ อุ้ยแล้วเทรนเราตุยไปแล้วดิ แต่ว่าได้ชาลอตมาอยู่นะ ตอนนี้ก็ทำ wave เข้าไปก่อนนะครับ แต่ว่า wave เข้านะ เอลสูเลือดไม่มีดิ อุ้ยบ้านจะแตกนะครับ ยังไง นี่ไง เรียบร้อยดิ โดนลักไก่ไปนะครับ ช็อตนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการเล่นตัวของ Ryoma นะครับ ก็ยังเล่นได้นะ หลังจากที่โดน nerf ไปนะครับ ผมว่าก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ ก็ยังเล่นได้ปกตินะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ